สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการติดตาม เชิญรับฟังได้เลยครับ ถังเสก Hero Biography ชีวประวัติวีรบุรุษสำนักถัง ตอนที่ 4 นั่นคืออะไร มองเห็นความรู้สึกของจักรวาลอีกครั้งอย่างน่าพิศวงในครั้งก่อนๆแทบจะรวมพลังของเทพเจ้ามากมายไว้ด้วยกันแทบนั่งทรุดลงกับพื้นปากใหญ่เบะปากหอบหายใจ ในดวงตาของทุกคนมีประกายสีที่นึกไม่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมองเห็นได้ชัดเจนจากศูนย์กลางของแดนเทพกระแสอวกาศและเวลาสีเทาขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ก็บินเพื่อยิงเพื่อไปยังสถานที่ห่างไกล เสร็จสิ้นถูกพัดพาโดยกระแสปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศเป็นเวลานานในที่สุดในช่วงเวลานี้พวกเขาก็หลุดพ้นจากโซ่ตรวนกระแสปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศเพื่อดูแสงสว่างอีกครั้ง ในช่วงเวลานี้ในเทพหลายองค์ผู้คนจำนวนมากไม่ได้หลั่งน้ำตาออกมาด้วยความสมัครใจ เทพเจ้าแห่งสงครามไต้มู่ไปสนับสนุนโดยแขนของถังอูหลินจากด้านหลังในดวงตามีน้ำตาเป็นประกายเช่นเดียวกันสำเร็จแล้ว ความสำเร็จในที่สุดของเรา ในขณะนี้ถังซานมีความรู้สึกเหมือนไร้ชีวิตชีวาในดวงตาของใครคนหนึ่ง ในวันนี้เทียบกับการคาดคะเนระหว่างต้องการด่วนมากมาย แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้ว่าระยะทางเดิมของโลกโต้หลัวนั้นห่างไกลแต่อย่างน้อยพวกเขาก็เต็มไปด้วยออร่าแห่งการทำลายล้างกระแสปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศแยกตัวออกไปออกมาจากสิ่งนั้นในจักรวาลปกติแดนเทพสามารถดูดซับพลังงานทุกชนิดเพื่อเติมเต็มตัวเองและเติบโตได้ตามปกติแต่เขาก็เชื่อเช่นกันว่าตราบเท่าที่สามารถรักษาการประสานงานของทวีปโต้หลัวไว้ได้เขาสามารถนำมันกลับมาได้อย่างแน่นอน ถังซานยืนขึ้นในตาเป็นประกายจู่ๆก็โค้งคำนับต่อเทพเจ้าหลายองค์ในที่เกิดเหตุขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ทำงานร่วมกันโดยมีจุดประสงค์เดียวกัน ทำให้เราได้รับโอกาสใหม่ในชีวิต นอกจากบริเวณกลางหลายองค์แล้วเทพองค์อื่นๆต่างก็โค้งคำนับอย่างตื่นเต้นขอบคุณอย่างสุภาพ ราชันเทพ ในช่วงเวลานี้แดนเทพโต้หลัวกำลังเหนียวแน่นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนหลังจากผู้คนในสภาแดนเทพตั้งแต่หายหน้ามาถึงเทพเจ้าทุกองค์ล้วนมองตากันอย่างชัดเจน เทพเจ้าแห่งธาตุจำนวนมากมาถึงด้านข้างของถังซานตามลำดับพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเขาเองจะหลั่งไหลเข้าสู่ถังซานที่ใหญ่ที่สุดภายในร่างกาย ช่วยให้เขาฟื้นฟูพลังศักดิ์สิทธิ์ เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งออกมานั้นเคยทำให้แหล่งถังซานบาดเจ็บมาก่อนต้องพักฟื้นให้ดีถือเป็นเรื่องดี ในเวลานี้เทพถังซานองค์อื่นๆไม่ได้สนใจเกี่ยวกับการบริโภคครั้งก่อนๆแต่อย่างใดแต่ยังมีกระแสปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศเพื่อให้สิ่งที่น่าตื่นเต้นของพวกเขาเทียบได้กับการแตกสลายครั้งนี้แตกสลายโอกาสที่พวกเขามีถึงวาระสิ่งที่สำคัญกว่าคือแดนเทพสามารถดำรงอยู่ได้ตลอดไป ชีวิตของเทพเจ้านั้นรุ่งโรจน์แม้จะไม่มีที่สิ้นสุดแต่กระแสปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศทำให้ชีวิตของพวกเขากลายเป็นการนับถอยหลัง ตอนนี้หลุดพ้นจากกระแสปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศออกมาแล้วเหมือนที่ถังซานบอกว่าได้ชีวิตใหม่ ถังซานด้วยความช่วยเหลือจากเทพแห่งธาตุจำนวนมากค่อยๆยืนหยัดในสภาพร่างกายของตัวเองควบคุมการหายใจของพลังศักดิ์สิทธิ์ที่จะหยุดลง บนใบหน้าเผยรอยยิ้มจางๆถังซานกล่าวว่าทำให้เราดูแท้จริงแล้วเรามาถึงที่แล้ว พลังศักดิ์สิทธิ์หมุนวนหลั่งไหลเข้าสู่ศูนย์กลางของแดนเทพอีกครั้งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวที่อยู่ตรงกลางชัดเจนขึ้นหลายจุดในทันทีคือในขณะนี้จิตใต้สำนึกของถังซานขมวดคิ้วพลังศักดิ์สิทธิ์กระตุ้นอีกครั้ง รู้สึกถึงอนาคตที่ไกลออกไป รู้สึกว่าการแสดงออกของเขาไม่ถูกต้องจีตง หลี่เยี่ยน เปลวไฟที่โหมกระหน่ำ หัวหยูเฮ่า โจวเหวยชิงและหรงเหนียนปิงก็รีบหลั่งไหลเข้าสู่พลังศักดิ์สิทธิ์สู่ศูนย์กลางของแดนเทพรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของศูนย์กลางของ แดนเทพ นี้คนดูเปลี่ยนไปพร้อมกัน เกิดอะไรขึ้นเหตุใดแดนเทพของเราจึงใช้พลังงานแทนที่จะเร็วขึ้นโจวเหวยชิงเกือบจะโพล่งออกมา คำพูดดังกล่าวทำให้เหล่าทวยเทพต่างโกลาหลในทันที กระแสปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศจะสลายไปแต่จะเร่งการบริโภคด้วยความยากลำบากได้อย่างไรไม่ควรดูดซับพลังงานในจักรวาลเพื่อเติมเต็มตัวเองเสริมพลังศักดิ์สิทธิ์ของแดนเทพจึงทำให้แดนเทพค่อยๆฟื้นฟูรูปร่างหน้าตาแต่เดิม ถังซานตะโกนอย่างเคร่งขรึมทุกคนไม่ต้องเสียใจเราตัดสินสถานการณ์ที่นี่ก่อน เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่สภาพปกติในจักรวาลที่จะชนกันเป็นเทพสูงสุดทั้งแดนเทพถังซานสงบในเวลานี้ชัดเจนตัวเองไม่สามารถลุกลี้ลุกลนได้มิฉะนั้นจะทำให้เทพเจ้าจำนวนมากในที่เกิดเหตุมีปัญหาโดยทันที ความขัดแย้งทางแพ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ปิดรูม่านตาสองชั้นปล่อยให้สัมผัสแห่งสวรรค์และศูนย์กลางของแดนเทพหลอมรวมกันจะนึกถึงความรู้สึกที่จะถูกปลดปล่อยจากภายนอกอย่างช้าๆรู้สึกได้ถึงสภาวะแวดล้อมทั้งหมด สัมผัสแห่งสวรรค์ถูกปลดปล่อยออกสู่ภายนอกสู่แดนเทพข้างๆแม้ว่าในฐานะราชาแห่งเทพในสถานที่ที่ไม่รู้จักแห่งนี้มีเพียงเท่านั้นที่สามารถรับประกันความปลอดภัยผ่านสู่หน้ากลางของแดนเทพท้ายที่สุดมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักมากเกินไปในจักรวาลความแข็งแกร่งของแต่ละคนนั้นทรงพลังไม่สามารถต้านทานทั้งจักรวาลได้ หลังจากที่สัมผัสแห่งสวรรค์ของถังซานออกจากแดนเทพในทันทีทั้งร่างกายสั่นเขาค้นพบว่าประหลาดใจด้วยความแตกต่างอย่างคาดไม่ถึงอย่างสิ้นเชิงผ่านท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาลที่ศูนย์กลางของงอแดนเทพมองเห็นผ่านการสังเกตความรู้สึกแห่งสวรรค์ไปยังโลกภายนอกหรืออีกในหนึ่งศูนย์กลางแดนเทพรู้สึกสับสนในระดับหนึ่งโดยไม่คาดคิด ในโลกของความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ถังซานเห็นครั้งแรกคือความว่างเปล่าของส่วนลึกแม้ว่าความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาภายใต้การคุ้มครองของศูนย์กลางของแดนเทพ ก็มีความรู้สึกว่าพืชเกือบจะตกใส่ศัตรู ในโลกแห่งความหายนะนี้แรงดึงดูดมหาศาลส่งเข้ามามองเห็นไม่ชัดไม่รู้ว่ามีรัศมีอยู่ในที่ไกลแต่ปัจจุบันมีแดนเทพอยู่ในรัศมีนี้ในรัศมีเป็นความพินาศมีหมอกแสงฝุ่นจางๆแต่รัศมีที่อยู่ห่างไกลโดยรอบมองเห็นจักรวาลท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวไม่ชัด เมื่อสังเกตจากที่นี่ถังซานก็สูดอากาศเย็นๆเพราะเขารู้ว่าเหตุใดร่างกายพลังงานระดับเทพที่ทรงพลังอย่างคาดไม่ถึงจึงดูดซาบโดยไม่เคลื่อนไหวในที่สุดในขณะเดียวกันก็กลืนกินอย่างไม่หยุดยั้ง ในฐานะราชันเทพเขาสามารถปรึกษาหนังสือโบราณทุกเล่มในแดนเทพถังซานจำได้ชัดเจนมีแรงโน้มถ่วงบางอย่างที่ใหญ่มากไม่สามารถมองเห็นขอบเขตของเทฟากฟ้าใดๆในจักรวาลลักษณะเด่นของปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่แปลกประหลาดนี้คือภูมิภาคนี้มีสนามแม่เหล็กและแรงดึงดูดที่แรงมากดูดกลืนสสารระหว่างดวงดาวจำนวนมากอย่างไม่หยุดยั้งวิธีการเคลื่อนที่ของวัสดุบางอย่างรอบๆมันสามารถเปลี่ยนเป็นรูปวงแหวนฝุ่นแก๊สได้มีพลังงานมหาศาลสามารถส่งลำแสงที่แรงมากชนิดต่างๆออกไปได้ อันเป็นผลจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลของมัน รังสียังไปบรรจบกับส่วนโค้งที่อยู่ใกล้ๆอีกด้วยหลังจากที่มีการยุบตัวของดาวฤกษ์วัตถุท้องฟ้าที่มืดและมืดมากมีคุณภาพและความหนาแน่นมากชื่อของมันคือหลุมดำ หลุมดำดูเหมือนนักล่าในจักรวาลซ่อนที่อยู่ของตัวเองชั่วขณะวัสดุทั้งหมดที่จับผ่านไป หลุมดำไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มีเนื้อแข็งเมื่อเอกภพมีการเคลื่อนไหวของวัตถุท้องฟ้าแบบต่างๆที่มีปรากฏการณ์กระแสน้ำวนสนามแม่เหล็กพลังงานและการแผ่รังสีของลำแสงส่วนใหญ่เกิดจากการทำงานของแรงสนามแม่เหล็กเนื่องจากความหนาแน่นของสสารที่ก่อตัวขึ้นนั้นเบาบางรังสีการเปิดตัวนั้นอ่อนแอมาก ดังนั้นจึงไม่สามารถดูรูปร่างของมันในระยะไกลได้ตามรูปร่างและธรรมชาติของมันที่กล่าวถึงแต่จริงๆแล้วมันคู่ควรกับชื่อเสียงหลุมกระแสน้ำวนสนามแม่เหล็กมืด ใช่กระแสปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศผ่านไปไม่ใช่ดวงดาวแต่เป็นหนึ่งในการดำรงอยู่ของพลังที่น่าดึงดูดที่สุดในจักรวาลทั้งยังต้องการหลุมดำหลายจุดที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อเทียบกับกระแสปั่นป่วนมิติเวลาอวกาศหากไม่ใช่ระดับพลังงานของแดนเทพที่สูงมากบางทีอาจถูกดูดซาบในหลุมดำ ได้หายไปในทันที นี่ใช้นิ้วปากเสือเข้าถ้ำหมาป่าจริงๆ